ในคลิปนี้นะครับเรานะครับก็อยู่กันที่เซิร์ฟเวอร์ beta test เวียดนามนะครับเรานะครับก็จะมาเล่น Kaine นะครับเป็นฮีโร่ใหม่ที่จะมาแทนแบทแมนนะครับจะมาเล่นในตำแหน่ง jungle ให้ดูนะครับสำหรับในคลิปนี้แล้วก็จะมาแนะนำการออกไอเทมนะครับแล้วก็การเล่นในตำแหน่งฟาร์มให้ดูนะครับ การฟาร์มนะครับผมก็จะเริ่มฟาร์มจาก buff ฟ้าก่อนเลยนะเพราะว่า Kaine เนี่ยมันเป็นฮีโร่ที่ต้องการใช้ mana มากเลยครับส่วนไอเทมก็จะใช้เป็นเซตนี้นะครับบวกทั้ง damage แล้วก็การลด cooldown นะฮะ ส่วนวิธีการฟาร์มก็ให้เรานะครับ stack ฟาร์มนะครับ buff ฟ้ามาก่อนให้เดินตามเรามานะด้วย skill 1แล้วก็มาลากมาตีตรงพุ่มหญ้านะครับ เพื่อว่าเราจะได้ฟาร์มทีละ2ตัวเลย แบบนี้นะครับ ต้องลากมาลากมาลากมาแล้วก็สะบัดให้โดน2ตัวนะครับ ผมไม่โดนนะฮะพลาดผมพลาดนะผมพลาดนะ ผมพลาด ที่จริงมันโดนได้2ตัวเลยนะ ฟาร์มไปก่อนฮะ รีบฟาร์มนะครับ รีบฟาร์มเลย ยัด skill ทุกอย่างที่มี แล้วก็ไปไถ creep กลางนะฮะเพราะว่าเราอะต้องเป็นฮีโร่ที่เดิน gank ให้ไวเลยนะต้นเกมอะ ยิ่งเรา gank ได้ไวแบบทีมสบายเลยอะ ไปครับไถ creep กลางเลย ปึ๊บปั่นเลยฮะ ปึ๊บปึ๊บ ไปครับฟาร์มต่อเข้าหา buff แดงต่อเลย ปึ๊บนี่ ตัวนี้นะครับ ถ้าเรามี buff ฟ้ามี mana อยู่ไม่ต้องกลับบ้านก็ได้นะไม่ต้องกลับบ้านเลย เพราะว่ามันสามารถเติมเลือดได้นะ ชึบ ปึ๊บโอเค ผมจะเดิน gank เลยนะ ไปครับมา เริ่มเวลาออกล่าได้นะครับ โอเมนไม่อยู่อ่ะ ไม่มีว่ะ ไม่เป็นไรออกรองเท้าก่อนนะครับเดิน gank เลย จะออกเป็นเจาะเกาะก่อนนะฮะ เจาะเกาะธรรมดาก่อน มานี่มานี่มานี่ ตีก่อน อย่าให้เสีย เดี๋ยวจะไปเดิน gank เลนบน สวยไปครับ ยาวทีนี้ยาวเลย เจอใครหรือเปล่า ต้องเจอสักตัวแหละผมว่า ปล่อย skill 2ไปก่อนนะครับแล้วตามด้วย skill 1หรือ ulti ก็ได้นะ ต้องดูจังหวะนะครับ skill 2ครับ พุ่งครับเรียบร้อยฮะ อีกตัวหนึ่งสะบัดเลยครับสะบัดรอเลย เอาดิเอาดิเฮ้ยโดนนี่เนี่ยผม ได้ไหม อุ้ยโอ้โหพลาดว่ะโดนแฟดฆ่า เอา buff ฟ้าเสร็จคือ gank เลยนะ gank ต่อเลยครับ buff แดงไว้ก่อน เพราะว่าตอนนี้ทีมของมันหายหมดเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้วอ้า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 ว อ้าวตายไป ห้าวห้าวครับ ตีครับตีไป โอเคครับได้จอกล่องมาแล้ว มาเพื่อนผมมาแล้วมาแล้ว มาแล้วรออีก10 วินะครับ ulti เรา cooldown ไวอ่ะ ซูมดิซูมดิสวยเพื่อน ปาดครับตีอุ้ยมัน flicker ว่ะตีได้อยู่ได้อยู่ตัวนี้ครับ ไม่เหลือโอแมตายละโอแมตายครับตายตาย ต้องตายไม่รอดหรอกอย่าหนีอย่าดิ้น เรียบร้อยครับเอ้ยโดนโอ้โหผมโดนละ เดี๋ยวยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตาย วิ่งออกห่างเลยครับเพราะว่าถ้าวิ่งออกห่างละจะ wind walk นะหายตัวได้ ไม่ต้องกลับบ้านนะครับเรามี buff ฟ้าอยู่อะ สามารถ stack creep ฟาร์มได้เลยครับฟาร์มต่อเลย หรือก็เต็มเอง เอาดิ slow ไปครับ รอ ulti ครับ ulti เรียบร้อยครับหนึ่งตัว ไปครับเข้าป่าต่อเลยฮะเก็บเลือดเข้าป่าต่อเลย ดูนะครับไม่ต้องกลับบ้านเลยนะ แป๊บเดียวอะเลือดเต็มรับรอง มันเป็นตัวที่โกงมากผมว่าโดน nerf แน่ ชืบ อุ้ยอย่ารอดโหย คิดว่าจะรอดเลยโอมาตายไป slow ครับ slow ulti ครับปั๊มเรียบร้อยครับอีกหนึ่งตัว ต่อเลยครับเก็บเลือดต่อเลย ชึบ มาดูว่าเกมนี้จะได้กี่ kill นะเพราะว่าปกติน่าจะไม่ต่ำกว่า10นะครับถ้าผมเกิดมาไม่ต่ำกว่า15ดิ ชึบ ไปครับยาวเลยตัวนี้เอาแล้วรอนี่ครับสะบัดหนึ่งทีครับ slow เรียบร้อยครับ เดี๋ยวมันก็ตายทีมเราไปไหนสะบัดหนึ่งทีครับเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะเรียบร้อยครับโอเค ไม่ต้องกลับบ้าน step เดิมได้ buff ฟ้าคือยาวครับยาวเลยยาวแน่นอนสำคัญนะครับ buff ฟ้าสำหรับ Kaine นะ สำคัญมาก รีบฟาร์ม stack ฟาร์ม15ละ ต่อครับ ตอนนี้ทีบวกอยู่ skill 2ก่อนนะครับ skill 2ก่อนแล้วตามด้วย ulti รอ ulti ครับ ulti ครับสะบัดหนึ่งทีตาย ข้างล่างไม่มีใครเอาเลยอะ เราไปกัน creep แป๊บหนึ่ง นี่ไงนี่ไงนี่ไง ไป ต่อเลยครับผมเห็นแล้วไอ้ตัวนั้นเคนแป๊บหนึ่ง แถวนี้แหละ นี่ไงนี่ไงนี่ไง เช็คแป๊บ ไม่มีครับ ข้างล่างไม่มีใครกันเลยอ่ะโอ้โห นี่เพื่อนมาดิมาดิเอามาดิเอามาดิ กลับบ้านส่งกลับบ่อไปเรียบร้อย200 บาท skill 2 slow ครับแล้วก็ตามปราบหนึ่งทีครับ เรียบร้อยดีวะ ตายยากตายเย็นโอมา รอเลยรอเลยรอเลย รอครับ ขอสักนัดก็ยังดีเอลสุ ปึ๊บ นี่ครับสะบัดหนึ่งทีตายเรียบร้อยครับ skill 2 ulti แล้วก็ skill 1ครับ step เนี้ยฆ่าได้แน่ ต้อง skill 2โดนก่อนนะถ้าไม่โดนอ่ะ ยังไม่ต้องเข้านะ ต้อง skill 2โดนก่อน ใจเย็นรอแค่นะอยากได้วะ เฮ้ยโดนแล้วตายไม่เหลือ ปล่อย ตอนนี้ทีมเราไม่อยู่หนึ่งคนนะ ตายไหมเนี่ยได้ไหมตายอยู่ ผมก็ตาย ง่ายๆ ไปครับ ชืบ <laughs> พุ่งออกมาก่อนใจเย็นตายไป ตายไปครับเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อย นิ่มๆฟ้าขอนะอย่านะขอ บัฟสำคัญ ดักต่อเลยฮะ เฮ้ยทีมบวกกันอยู่อ่ะ จะทันไหมเนี่ย ทีมบวกไม่พักเลยอ่ะ เรียบร้อยผมต้องเอาก่อนแป๊บนึงทันไหมเนี่ย น่าจะไม่ทันเลยครับมันเข้ามาแล้วเนี่ย ฟาร์มก่อนแล้วกัน เช็คครับเช็คก่อนแล้วเช็คให้เพื่อนนะฮะ เฮ้ยเยอะเยอะแถวนี้เยอะเยอะแน่นอนเยอะแน่นอน เยอะแน่นอนนี่ครับ แป๊บหนึ่งอีก7วินะครับใจเย็นๆ5วิ ถอยก่อนถอยก่อน เพื่อนอุ้ยโดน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  รอจังหวะ2นะฮะ อย่าใจร้อน มี ulti คือแบบเราเก็บได้สบายเลยถ้ามี ulti อะ ตามเลยครับตามเลย ปั๊บเช็คโอ้โหไม่มี ปะไหนวะแวบๆเมื่อกี้ เอาบัฟฟ้าก่อนเลยเฮ้ยนี่ไงเรียบร้อยแล้วอ้าวไม่ตายเพื่อนสวยสวยดีแบบนี้ <laughs> นึกว่าเพื่อนเราจะตายเลยครับเมื่อกี้ ต้อง skill 2โดนก่อนอะ เก็บเลือดต่อไป ป๊าบ เฮ้ยเจอแล้ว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 แป๊บหนึ่ง ผมหายตัวแป๊บ ทีมบวกอีกแล้วนะครับ <laughs> อย่าเพิ่งบวกเลย ขอเอามังกรเอา dark ก่อน มันต้องได้ buff อะถึงจะขึ้นบ้านได้ไม่อยากยื้อนะ ชึบ ตีไปตีไปครับป้าบ สวย นึกว่าจะไม่มีใครมาช่วยละ buff ฟ้าก็ไม่มี ต้องได้ dark เท่านั้นนะครับ ต้องมีทีมมาช่วยอ่ะแต่ว่าทีมปกติก็ไม่ช่วยกันนะที่เซิร์ฟ beta ไม่รู้เป็นไรนะครับ โอเมนอยู่ข้างล่างไม่ไหวแล้วผมว่า น่าจะไม่ไหวนะ ไม่เป็นไร เช็ค buff ฟ้าเอ้ย buff ฟ้ามีครับ buff ฟ้ามี เก็บ buff ฟ้าให้ไวเลยโอเครอครับรออีก10 วิ ulti มาละ เอาเดอะแฟตตายชุดนี้ตายแน่นอนครับโดนตายแน่ถ้าโดนตายแน่3 2 slow ครับ slow ก่อน slow ครับ เรียบร้อยครับ เน้นๆต้องมาเฝ้า dark อ่ะ ต้องเฝ้า dark ก่อนนะครับ นี่เจอแล้วมันเฝ้าเหมือนกันเฝ้าเหมือนกันเฝ้าเหมือนกันเดี๋ยวตายเรียบร้อย ผมต้องกด skill ฟาร์มนะครับเพื่อ stun เพิ่ม ไม่งั้นไม่ได้เมื่อกี้ เดี๋ยวมันหนีทัน ulti ทัน มาช่วยแล้วมาช่วยแล้วสะบัดหนึ่งที ตาย อ้าวอีกตัวหนึ่งใจเย็นอีโหอี6 วิ วาวไฮเจอแป๊บหนึ่ง ผมได้อยากได้เห็นแล้วหมันเคี้ยวเลยครับ อ้อมครับอ้อมเลยอ้อมโลก เจอแล้ว อีนั่นมันก็ ฆ่าที่ผมจังเนาะ แป๊บหนึ่ง ไหนวะ มาดิอ้อย ไม่โดนแน่ ไม่โดนให้เจอไอ้วาวไฮ วาวไฮตายเรียบร้อย buff ฟรีๆโอ้โหจังหวะมาแล้วมาแล้วมาแล้วอยู่6 วิ6 วิครับ ผมมี spear อยู่อะ ulti cooldown ไว้แม็ก spear เอาลองกินนุสนะฮะ ต้องเจอแบทแมนสักที่แหละเคนอีกตัวหนึ่ง โอมามันก็ไม่กลับเนาะโคตรห้าวมี2ตัวอ่ะตายอ่ะตายเรียบร้อย อ่ะเรียบร้อยครับ อีก6 วิมาอีกแล้ว ulti จะไปไหนโอมา จะไปไหนโอมา slow ครับ แล้วก็ นี่โอ้โห พุ่งทะลุกำแพงเลยอะไปเพื่อนโอ้กูจะมีคนมาช่วยตี แล้วโอเมนมาทำไมวะเนี่ย มาแบบนี้ก็ตายดิวะ slow ไปครับ ulti พร้อม โอ้พุ่งครับชิบเรียบร้อยครับ ไปเพื่อนมาตีดีกว่าไอเอลสูก็ไม่มาอีก รีบเอาให้ไวเลยอย่าให้ late กว่านี้ ทีมไม่ค่อยไม่มีสามัคคีกันนะฮะ เฮ้ยมาเดอะแฟตมาระวัง โอ้ยเดอะแฟต จะเอาเหรอเดอะแฟตผมมีตีอีก3 วินะ อีก3 วินะเดอะแฟต เล็งหัวไปอยู่ไอ้ตัวนี้ก็ได้มา โอ้โหแม่ง flicker รู้ทันว่ะ รู้ดีมากเลยครับ เฮ้ยมาใครวะใครวะเฮ้ยโดนใครวะระวังระวังระวัง เก็บเลือดแป๊บนั่นไงโดนละเอลสุ ไปไหนวะ ไปไหนวะนี่ครับ เรียบร้อยตาย200โก แวนการ์ดเกิดพอดีนะครับปล่อย Dark เลย เวลาปล่อย Dark สำคัญมากนะครับเราต้องปล่อย Dark พร้อมแวนการ์ดนะครับเพราะว่าจะมีโอกาสเปอร์เซ็นต์สูงมากนะครับที่จะเคลียร์ป้อมได้ มารอจังหวะรอจังหวะ รอจังหวะไม่ทัน โดนตีเรียบร้อยครับ200โก อีก6วินะครับมาตีมา หนูจะแพ้นะครับเกมนี้จะแพ้แล้ว25 คิว ไปไหนโอมา ตายไปครับ เรียบร้อยครับประมาณนี้นะครับในการมาเล่น Kaine นะครับฮีโร่ใหม่ที่มาแทนแบทแมนให้ดูนะครับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิป ไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ